รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ก็สวัสดีนะคะ จะมาพูดถึง การใช้ชีวิตของคนแผ่นดินเสมอนะคะ เมื่อก่อนแผ่นดินเสมอเป็น สถานที่ที่ลำบากมากค่ะ ไม่มีถนน ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีความสะดวกอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่พออยู่มาก็ พระเทพก็เสด็จขึ้นมาบนแผ่นดินเสมอตรงนี้นะคะ มาเยี่ยมเยียนประชาชนชาวแผ่นดินเสมอ ก็เลยหลังจากนั้นมาก็ได้มีการ มีไฟฟ้า มีถนน แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์ มีอะไรอ่ะ มี สำนักสงฆ์ ความสะดวกสบายของคนแผ่นดินเสมอ เดี๋ยวนี้ผิดจากเมื่อก่อนเยอะมาก จากการที่ว่าอยู่แบบ ไม่มีความเจริญเข้ามาถึง ตอนนี้ก็ชาวบ้านแผ่นดินเสมอก็มี ความเจริญ มีโรงเรียนให้เด็กนักเรียนได้เรียนหนังสือได้รับการเรียนรู้ แล้วก็มีวัด มีสำนักสงฆ์ให้ชาวบ้านได้เปิดได้เห็นแสงสว่างในตรงนี้ แล้วก็ มีสวนปาล์ม มีสวนยาง มีสวนกาแฟ แต่เดี๋ยวนี้กาแฟก็มีประมาณ 30% ของพื้นที่ใน แผ่นดินเสมอนะคะ เดี๋ยวนี้ที่มีเยอะก็มีสวนปาล์มน้ำมัน แล้วก็สวนยางพาราค่ะ แล้วก็ ผลไม้ แต่สวนผลไม้ก็มีไม่เยอะ มีพอได้อยู่ พอได้กินกันตามประสา พอได้แจกพี่แจกน้องกัน แล้วก็ความสมบูรณ์ก็ตอนนี้เศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะคะ ปาล์มน้ำมันก็ราคาก็อยู่ประมาณ 5 บาท 5 บาท 6 บาท ตอนนี้คนแผ่นดินเสมอก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีโรงเรียนให้เด็กได้เรียนหนังสือ เด็กที่ไปเรียนข้างนอกก็มีรถรับส่งนักเรียน แล้วก็ผู้ปกครองก็ได้ทำงานแทงปาล์มได้ตัดยาง ได้ มีรายจ่ายตรงนี้ การเรียนก็เด็กก็ได้เรียนหนังสือ ได้มีแสงสว่างในการเรียนหนังสือระดับจังหวัดระดับอำเภอค่ะ
ราชภัฏ ราชภัฏ
อ๋อมีราชภัฏด้วย ตอนนี้มีราชภัฏด้วยแล้วค่ะ
ราชภัฏเข้ามาช่วย
อ๋อ ตอนนี้มีราชภัฏเข้ามาช่วยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแผ่นดินเสมอผิดจากเมื่อก่อนตอนที่ลำบากอยู่มากค่ะ ความสะดวก สิ่งอำนวยสะดวกเข้า มาในแผ่นดินเสมอนี้ดีมากๆ แล้วก็ชาวแผ่นดินเสมอก็ดีใจที่ได้ ทางการ ได้เข้ามา สนับสนุนได้เข้ามา เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ทั้งชาวบ้านแล้วก็เด็กนักเรียน ได้เรียนรู้ชาวบ้านก็ได้มี อาชีพได้มีรายได้ ได้มีทางการก็ได้มาส่งเสริมทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้กับชาวบ้านในแผ่นดินเสมอนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ